ก่อนที่เราจะประกอบพิธีถวายผ้ากฐินกันนะจ๊ะ ให้ลูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้สบายทั้งร่างกายและก็จิตใจ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายนะลูกนะ ตั้งใจให้ดีนะลูกนะทุกๆคนนะจ๊ะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ และกว่าจะมาถึงวินาทีนี้เนี่ย เราก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งมวลกันมา ในทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งจากการหาทรัพย์ จากการทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญชวนผู้มีบุญ ให้มาร่วม กันถวายพระกฐิน บุญใหญ่ในวันนี้ และโดยเฉพาะอยู่ในสภาวะที่บ้านเมือง ประสบอุทกภัย เราก็ได้เอาชีวิตไปเดิมพันกันทีเดียว ทั้งเขตนอกเขตใน ไม่ได้หลับได้นอนกันเลย มีเวลาพักผ่อนกันน้อยมาก ทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา สาธุชน ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร อาสาสมัคร ชาวชุมชนหน่วยราชการทั้งหลายเป็นต้น ต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ค่อยๆปรับสภาวะ ให้หนักเป็นเบา พอที่ เราจะเดินทางมาประกอบพิธี ทอดกฐินในวันนี้ซึ่ง1 ปีมีเพียงครั้งเดียว เป็นมหากาลทานที่ มีเวลาจำกัดแค่1 เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นกว่าจะมาถึงวันนี้และวินาทีนี้เนี่ย เราก็ได้ผ่าน ความทุกข์ยากลำบาก กันมากันทุกๆคนแล้ว สิ่งที่ยากลำบาก แต่เราผ่านมาได้ นี่คือ ความยิ่งใหญ่ของเราในตัว ที่นำมาถึงความปลื้มใจปีติใจ ว่าเราได้เดินตามรอยของ พระบรมโพธิสัตว์ ทุกๆพระองค์ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะประกอบพิธีถวายผ้ากฐิน กันในตอนช่วงนี้นะลูกนะ ลูกต้องตั้งใจกันนะจ๊ะ ต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้ามาสู่ภายใน หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ เพื่อให้บุญได้ช่อง บุญที่เราได้ทำผ่านมาด้วยความยากลำบากนั้น ได้ช่องส่งผล ดึงดูดทุกๆบุญที่เราทำผ่านมาเนี่ย มารวมเป็นดวงบุญใสๆเกิดขึ้นที่กลางกายของเรา เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จ ในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น ให้รวมใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆบุญทุกๆบุญจะได้ก่อตัวเป็นดวงบุญใสๆปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของเรานะจ๊ะ เป็นดวงบุญใสๆกลมรอบตัวมันดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แล้วก็ใส เย็น คล้ายพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ในชีวิตการเวียนว่ายแต่เกิดสร้างบารมีของเรา ทั้งในมนุษย์และก็ในเทวโลก ทั้งภพนี้และภพชาติต่อๆไปในอนาคต เพราะฉะนั้นลูกทุกคนต้องตั้งใจนะจ๊ะ อย่างถูกหลักวิชาเนี่ย ต้องเบาๆ ต้องผ่อนคลาย ต้องใจใสๆ ใจเย็นๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ไปเรื่อยๆนะลูกนะ จนกว่าใจของเราจะหยุดนิ่ง ใส สะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่แล้วเนี่ย เราจึงจะพร้อมใจกันประกอบพิธี กล่าวคำถวายผ้ากฐินกันนะจ๊ะ สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆหรือใคร นึกถึงองค์พระได้ก็ตรึกนึกถึงองค์พระ แก้วขาวใส อย่างเบาๆ ผ่อนคลาย สบายๆ ใจเย็นๆ ประคองใจไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ แล้วเราก็นึกน้อมเอาไตรจีวรนี่นะจ๊ะ ผ้ากฐินนี้นะ ซึ่ง เป็นของพวกเราทั้งหมดนี่แหละ น้อมไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเบาๆ สบายๆ คล้ายๆกับที่เราได้บูชาข้าวพระเมื่อตอนเช้า ที่ผ่านมานะจ๊ะ ต้องนึกเบาๆ สบายๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ น้อมมาผ้าไตรนี่นะจ๊ะ ไตรกฐินเนี่ย ไว้ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ใครที่เข้าถึงดวงธรรมก็ไว้ในกลางดวงธรรม ใครที่เข้าถึงกายภายใน เข้าไว้ที่กลางกายภายในนะจ๊ะ ใครที่เข้าถึงองค์พระ ก็ไว้ในกลางองค์พระ อย่างเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ทำใจให้หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆ แล้วก็น้อม อาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชคุณหลวงปู่ มงคลเทพมณีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งทีมงานของท่าน ซึ่งมีคุณยายอาจารย์ของเราทั้งสองเป็นต้นนะจ๊ะ อาราธนาให้ท่าน ประกอบวิชาธรรมกาย น้อมผ้า ไตรจีวรนี้นะจ๊ะ น้อมไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ในอายตนะนิพพาน นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วนนะ ส่วนของหยาบนี้เนี่ย เราก็จะมาถวายแด่สงฆ์ให้ท่าน ประกอบพิธีกรานกฐินกันนะจ๊ะ เราก็จะได้บุญกันหลายๆชั้น เพราะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยมันลำบาก แต่เราก็ฝ่าฟันมาได้ ต้องเอาบุญให้ได้เยอะๆไม่ให้หกไม่ให้หล่นเลย ส่วนพระลูกชายทั้งหลายก็หยุดใจนิ่งๆนุ่มๆไปเรื่อยๆ พระเรา จะเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ใจของเราจะได้ใสๆ อย่างสบายๆ เราก็เป็นแหล่งแห่งบุญ โยมก็จะได้บุญจากเราไปด้วย ต่างคนต่างได้ ไปด้วยกันนะจ๊ะ เป็นประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ ในระหว่างที่มหาปูชนียาจารย์กำลังน้อมนำ กลั่นผ้ากฐินนี้เนี่ย ไปถวายเป็นพุทธบูชานะ และท่านก็ประกาศให้เทวดาพรหมโลกพรหมทั้งหลายเนี่ย ได้มาอนุโมทนาสาธุการในมหากุศลของพวกเรา ทุกๆคนในวันนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในสายตา ของผู้ที่มีตาละเอียด ตั้งแต่ภูมิเทวารุกะเทวา อากาศเทวา ชาวสวรรค์ทั้ง6ชั้น ตั้งแต่ชั้นจตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิตา นิมมานรดีพระนิมิตวสวดี ไปถึงพรหม ทุกๆชั้น อรูปพรหมทั้งหลาย ใจต้องไม่หลุดจากศูนย์กลางกายฐานที่7เลยเนี่ย ก็จะได้ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ ในมหาทานบารมีของเราในวันนี้เนี่ย การอนุโมทนาสาธุการของท่านเหล่านั้น จะเป็นบุญใหญ่สำหรับเรา ที่มีกิตติศัพท์อันดีงาม ในการทอดผ้ามหากฐินในวันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว เพราะฉะนั้นทุกคนนะจ๊ะทุกคนเลย ให้นิ่งๆนุ่มๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ